ไปไปไปเข้าป่าเก็บเห็ดจ้า มื้ออากาศดีๆพี่น้อง ท้องฟ้าแจ่มใสมื้อนี้แต่ว่าอากาศหนาวด้วยจะเด้อมื้อนี้สิบ่สิบองศาอยู่บ่ สิบองศาสิบเอ็ดองศาอยู่อากาศแบบนี้ก็ได้ เข้าป่าเก็บเห็ดจ้ะ ยังมาหอดป่าแล้วจ้า เดินมาถึงป่าแล้วทางนั้นคือแจ้งจางปังเถอะเนาะ เขาเจ้าตัดป่าเบิดจะทางไหนก็ได้มีบ่เนาะเห็ดนี่เนาะ เจอแล้วจ้าจุ่มแรกแหกหมานจ้ะ จุ่มแรกแหกหมาน เห็นบ่ ส่วนทางนั้นก็เขาเจ้าตัดป่าจ้ะ เขาเจ้าตัดป่าออกเบิดป่าใดก็ได้นะเขาเจ้าตัดไม้ไปขายจ้ะพี่น้อง ตัดไม้ไปขาย เขาก็ไปหาเก็บหมองอันที่เขาเจ้าว่าตัดนั่นละจ้ะ โอ้ยแต่ขาแข็งๆงามๆเลยจ้า เก็บเอาเก็บเอา ช่วงนี้ก็มีแต่คลิปเห็ดดำพี่น้อง เพราะว่าเห็ดดำกำลังงามกำลังออกงามมึงสินะ นี่อีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง จุ่มหนึ่งจุ่ม สวยๆงามๆเลยเนี่ย สวยๆงามๆเลย ถอนเอาถอนเอาเลยจ้ะ ถอนเอาปานถอนกล้าจ้ะ เป็นยุ่มเป็นยุ่มเลย ถอนถอนถอนเอาให้หมด โอ้ยพุ่นนะ พอแต่ละจุ่มนี่จ้ะ จุ่ม อันนี้กำลังสีใหญ่จ้ะ อันนี้ยายโสสิบ่ทันได้เอาจงเพิ่นไว้นี่ละ เบิ่งจุ่มนี่อีกพี่น้อง อุ้ยเบิ่งดูแง่กันขึ้นแง่กันขึ้นที่อีกหมองนึง อุ้ยอุ้ยอุ้ย เจอเห็ดมื้อนี้มีตั้งแต่เจอเป็นจุ่มเป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยจ้ะ แซงกันขึ้นเลยพุ่นนะ อุ้ย สะอ่อนคักสะอ่อนเนี่ย บ่มีเป็นดอกสองดอกเลยจ้ะพ่อก็เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มแบบนี้เลยจ้ะเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย ดอกใหญ่อีกตั้งหาก ขางาม โอ้ย เก็บไปขายเก็บไปขายจ้ะ เก็บอีกก้อนหนึ่ง ก้อนกลุ่มหนึ่ง โอ้ยพุ่นนะ อ้อมอันนี้เลย อ้อมอันนี้เลยจ้ะ ซุ่มนี้ยังขาเหี่ยวคักเนี่ย อันซุ่มอันเพิ่นเกิดอยู่น้ำหยาอันนี้นี่ขาเหี่ยวเลยเนี่ย ดอกก็สีสีดำๆจักหน่อยอย่างนี้พุ่นน่ะขาบักเหี่ยวบักงามเลยดิ ดึงขึ้นมานะแต่ละอันแต่ละเงาเนี่ย ปาด โอดผู้บักโม่บักเตียง โอดผู้บักโม่บักเตียง เจ็บเจ็บเจ็บพี่น้องเอ้ย บ่เป็นจุ่มหน่อยๆดิ จุ่มบักใหญ่แต่แต่ละกลุ่มนี่อุ้ยพุ่นน่ะมีไปเบิด อันนี้ได้บ่นี่ โอ้ยดอกก็ได้ เนาะ ดอกได้ได้ก็เอา กำเอาเลยกำเอาเลยจ้ะ กำเอาเลย พี่น้องมีไปเบิดพุ่น พุ่นพุ่นพุ่นอีกพุ่นนะ ป้าดโต ยายโสเก็บเห็ดก็สิบ่สวยงาม คือผู้อื่นได้จ้ะเด้อแต่ว่ายายโสก็ไปตัดขาเลือกเอาจ้ะ ยายโสก็กำแบบนี้เลยจ้ะ สไตล์ไผสไตล์มันเนาะจ้ะเนาะ จะว่ากันได้จ้ะเด้อ ของไผอ่าเก็บ คนละแบบก็คือว่านั่นแหละจ้ะเก็บคนละแบบ สรุปแล้วเราก็ไปเฮ็ดให้มันงามๆคือเก่านั่นแหละจ้ะค่ะบ่งามเพิ่นก็บ่ได้ขายเนาะ แล้วก็ทำสวยๆนั่นแหละเอาขี้ลังเงียเอาหยังออกแล้วจังสิได้ขายเนาะ เต็มไปเบิดจ้ะ อุ้ยจุ่มนี่แหงงามคักจ้ะพี่น้อง นะ มีไปหมดเลยมีไปหมดเลยพุ่นนะ พาตัว สวยงามอลัมตา อากาศยามมื้อเช้าก็อยากหนาวแน่จ้ะช่วงนี้ใบไม้ก็โล้นจ้ะ อยู่สวีเดน ใบไม้เริ่มจะร่วงแล้ว แล้วก็ แล้วก็อากาศแล้วก็มืดก็เก่าจ้ะ มืดก็เก่าแล้วจักน้อยก็หิมะลงเนาะ คันเฮ็ดอันนี้ออกแล้วก็ พุ่นละจ้ะออกงวดสุดท้ายแล้วก็ หิมะลงละเดือนพฤศจิกาเดือนธันวา ธันวามกราหิมะเต็มเลยจ้ะ หมุนไปเวียนไปเวียนมาจังสี่ละโอ้ฤดูกาลก็ได้เนาะคนกระเทาไปน้ำทุกปีทุกปีจ้ะพี่น้อง อุ้ยเป็นเส้นเป็นสายเป็นเส้นเป็นสายมีแต่ดอกใหญ่ๆมีแต่ดอกใหญ่ๆข้างขอนทางนี้อีก <laughs> ยายโสยายโสนั่งขอนขายเอ่อนั่งอ่านขอนไทยเอาคักๆก่อนได้จะเด้อพุ่นน่ะ เฮ็ดจังไหนมาหลายแต่ฮะเนี่ย หน้าหนาวแล้วก็หน้าร้อนหน้าร้อนแล้วก็หน้าหนาวอยู่นี่แหละจ้า หน้าหนาวนั่นห้าหกเดือนหน้าร้อนนี่ก็สองสามเดือนแค่นั้นแหละอยู่เมืองนอกเนาะ โอ้ที่จริงคนอยู่เมืองนอกนี่ต้องใจสู้อีหลีอีหลอเด้จ้ะ กับดินฟ้าอากาศนี่ ใจถอยเนี่ยใจถอยเนี่ยอยู่บ่ได้เด้เมืองนอกนี่ ต้องสู้อีหลีอีหลอจ้ะ สู้กับภาษาสู้กับอากาศสู้กับ อีหยังกับสิ่งแวดล้อมนะสิ่งแวดล้อมเนาะ สิ่งแวดล้อมแนวใดวะติกับสิ่งแวดล้อมนี่แหละจ้ะคนรอบๆข้างอากาศ ดินฟ้าอากาศนี่แหละจ้ะ อยู่ไปอยู่มากก็เป็น ปีสองปีสามปีสี่ปีเป็นสิบปี ไปเรื่อยๆซะแล้วสิบปียี่สิบปีไปซะแล้วเนาะ คนอยู่เมืองนอก ไปยามบ้านยามเมืองไทยแต่ละเที่ยนี่ก็ดีใจย่างบักคักเด้ มาอยู่เมืองนอกโดนๆก็เฮาไปพักผ่อนอยู่เมืองไทยบ้านเฮาก็ได้ แต่มันก็ดีอีกแบบนึงจะอยู่เมืองนอกนี่มันหาเงินง่ายจ้ะ หาเงินง่าย โอ้ยพี่น้องมึงเนาะ การคือคือเบิ่งเบิ่งเบิ่งยายสูเปิดให้เบิ่งเบิ่ง แม่นหมดเลย เพิ่นอยู่ใกล้ๆกันนะ ก็หาเงินง่ายแนวใดว่าติก็นี่แหละจ้ะพี่น้องเวลา อ่าเฮ็ดเวลาผลไม้เวลาอัน นั่นอันนี้เฮาก็ มาเก็บขายได้เนาะ มันก็มีดีอย่างเสียอย่างแนวบ่ดีก็คือหนาวพี่น้อง หนาวหั่นล่ะ หนาวเฮาก็นุ่งเสื้อหนาๆอ้าวมันก็อุ่น โอ้ยเสียดายพี่น้องเก็บเอามันหมดก่อน เว้าไปมาล่ำมาลอยยายโสก็เลย เก็บเห็ดไปนำเว้าไปนำเนาะ บ่มีหมู่ก็เอาพี่น้องนี่แหละจ้าเป็นหมู่เป็นพวกก็ได้เก็บเห็ดเก็บหยังก็ได้ สะอ่อนแห้งโอ้ยขาเพิ่นนะ พุ่นน่ะยมเอาฮอดอันใหม่ เก็บไปจ้ะเดี๋ยวสิมาตัดเอาขาเพิ่น เก็บกองกองกองไว้หลายๆกองรถ เก็บกองกองไว้เลย ดูหาอยู่หากินบ่สันตักผลไม้เก็บเห็ดขายก็พอได้อยู่ดอกจ้าบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานก็ได้ ปีหนึ่งมีเที่ยหนึ่งเขาก็ เฮ็ดเอาหาเอาเนาะคันขยันทำมาหากินนะ ก็อยู่ที่เฮาใส่เงินพร้อมจังซี่ละ อาดพี่น้อง ว่ามันเจอจุ่มนั่นคักแล้วจุ่มนี่บัดแห้งคักบัดที่นี่ พูดอะ พูดอะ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  ปาดที่โทบักโม่บักเตียง โอ้ว่าหัวใจแล้ววังหัน พ่อเห็นแล้วลืมเลยบาดนี้ ว่าเรียกเงินอันเอียงก่อนละ อยู่กับเฮาใส่เงินน้ำเนาะจ้ะเว้าอยู่เมืองนอกเมืองนาก็ได้เนาะ แนวอันหาได้หลายๆก็ใส่เบิดมันก็บ่ยั่งบ่ว่าแต่อยู่เมืองนอกบ่ว่าแต่อยู่อันเมืองไทยเลยจ้ะ หายืมหมู่ยืมพวกกระทมถืดไปจ้ะ อยู่เมืองนอกก็ยืมเงินกันเด้อยืมเงินกันแล้วก็เว้าให้กันคือเก่า ว่าอยู่เมืองนอกเมืองไทยเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ยกตัวอย่างนะจ๊ะเนาะยกตัวอย่างว่าบ่แม่นว่า อยู่เมืองนอกสิมีเงินมาทุกคนก็แล้วแต่คนนำจ้ะ มาอยู่โดนๆบ่มีเงินก็ถมถืดไป พุ่นน่ะ กวางบักใหญ่ยังบ่ทันได้เก็บเบิดอยู่ ยังไม่เก็บหมดเลยจ้ะ ถามว่ายายโสมีบ่ก็พอได้กินได้ใส่พี่น้องบ่รวยดอกหากินพอซ้ำนี่ บ่รวยแต่ว่าก็ พอได้กินใส่ปากเจ้าของบ่ได้ยืมบ่ได้เดือดร้อนหมู่จังซี้นะ วาสนาเฮาซ้ำนี่เนาะ กำลังดอกงามๆจ้ะ กำลังดอกงามๆเลย ดอกสวยๆ ขาเหี่ยวคักพุ่น หลายเติบเราได้จ้ะพี่น้องมาแป๊บเดียวถุงนี้มันถุงเห็ดเผิงจ้ะ เก็บเห็ดเผิงไปแกงน้ำ เห็ดพึ่งเห็ดพึ่งเห็ดผึ้งหวานจ้ะ นี่ก็จะเป็นเห็ดอันเสียวไปขายจ้ะ เอาละจ้าคลิปนี้ยายโสสิขออนุญาตจบคลิปก่อนเนาะคลิปบัดสิยาวพูดจ้ะขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบได้จ้ะเด้อขอบคุณผู้ที่กดติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่าจ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าตัดขาเห็ดก่อนจ้ะ